สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับ Agent Carter Season ที่ หนึ่ง ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็น episode ที่ ห้า แล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู episode ก่อนๆ ก็สามารถกดที่มุมขวาบนได้เลยนะ ผมทำเป็นลิงก์ไปที่ playlist ไว้ให้แล้วนะครับ และสำหรับคนที่ดูมาครบแล้วก็เชิญรับชมกันต่อได้เลยครับ กับ episode ที่ ห้า ที่มีชื่อตอนว่า The Iron Ceiling ย้อนกลับไปในปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าสามเจ็ด ที่ประเทศรัสเซีย เด็กผู้หญิงคนหนึ่งถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมา โดยที่ข้อมือของเธอมีกุญแจมือล็อกเธอไว้กับเตียงตอนที่นอนหลับครับ ซึ่งเด็กคนนี้ก็คือดอตตี้นั่นเอง หลังจากตื่นขึ้นมาแล้วเธอก็แอบเอาขนมปังที่ซ่อนไว้ออกมากิน แถมยังมีน้ำใจแบ่งให้เพื่อนเตียงข้างๆที่นั่งดูเธอกินอีกด้วยครับ หลังจากนั้นเด็กๆทุกคนก็ต้องไปเข้าคลาสเรียนภาษาอังกฤษ ซึ่งเรียนโดยการดูการ์ตูนเรื่องเดิมซ้ำๆจนสามารถจำและพูดบทสนทนาในเรื่องได้ทุกประโยค นอกจากเรื่องภาษาแล้วก็ยังมีการฝึกการต่อสู้ด้วยมือเปล่าด้วย และเด็กสองคนที่ถูกเลือกให้มาต่อสู้กันก็คือดอตตี้กับเด็กผู้หญิงที่เธอแบ่งขนมปังให้ครับ ทั้งคู่ต่อสู้กันอย่างสุดความสามารถ แต่สุดท้ายแล้วดอตตี้ก็เป็นฝ่ายเหนือกว่า เธอสามารถล็อกคอเด็กผู้หญิงอีกคนเอาไว้ได้ และเมื่อครูฝึกให้สัญญาณ ดอตตี้ก็จัดการหักคอเพื่อนของเธอทิ้งครับ ซึ่งเราก็จะได้รู้ในภายหลังว่าที่นี่ก็คือ Red Room Academy หรือสถาบันที่เป็นสถานที่ฝึกเหล่า Black Widow รวมถึงนาตาชาโรมานอฟด้วยนั่นเองครับ เก้า ปีต่อมาหรือก็คือช่วงเวลาในปัจจุบัน ดอตตี้ได้กลายเป็นเพื่อนคนหนึ่งของเพกกี้ไปแล้วครับ ทั้งคู่ชวนกันมานั่งกินข้าวที่ร้าน อาร์ แอนด์ แอล Automat ดอตตี้ทำทีเป็นว่าอยากจะให้เพกกี้ช่วยแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองนิวยอร์กให้ เพราะเธอเพิ่งเคยมาที่เมืองนี้เป็นครั้งแรก แล้วพอเพกกี้เผลอ เธอก็แกล้งปัดกระเป๋าของเพกกี้ให้ตกลงไปที่พื้น จากนั้นเธอก็แอบขโมยกุญแจห้องของเพกกี้ไปครับ ซึ่งเพกกี้ก็ไปทำงานต่อโดยที่ไม่ได้สงสัยแล้วก็ไม่ได้รู้สึกตัวอะไรเลยสักนิด เมื่อมาถึงสำนักงานแล้วเจ้าหน้าที่ เอส เอส อาร์ ในตอนนี้ก็กำลังวิ่งวุ่นกันทุกคนเลยครับ เนื่องจากข้อความที่ถูกส่งผ่านมาทางเครื่องพิมพ์ดีดดันเป็นรหัสลับ พวกเขาก็เลยต้องเชิญตัวนักถอดรหัสมาช่วยหาความหมายของข้อความ แต่นักถอดรหัสคนนี้ดันฝีมือห่วยแตกมากครับ เขาแก้รหัสไม่ออก เพกกี้ก็เลยจัดการหยิบรหัสลับมาดู ซึ่งเธอมีความสามารถในการถอดรหัสลับพวกนี้ตั้งแต่สมัยสงครามโลกแล้วครับ ดังนั้นดูเพียงแป๊บเดียวเธอก็รู้แล้วว่ามันคือจุดพิกัดในแผนที่ ซึ่งจุดนั้นก็คือป่ามาริเนียโฮกาในประเทศเบลารุส นอกจากนี้รหัสลับยังเขียนข้อความถึงเลเวทานอีกด้วยครับ หัวหน้าดิวลี่เลยบอกกับทุกคนที่กำลังงงว่าเท่าที่เขาได้ยินมา เลเวทานคือองค์กรลับของรัสเซียที่เริ่มมีบทบาทในช่วงหลังสงครามสิ้นสุดลง อยู่ๆกลุ่มกลุ่มนี้ก็เริ่มกว้านซื้ออาวุธเพื่อเอามาใช้สู้กับฝ่ายสัมพันธมิตร และในรหัสลับก็เขียนเอาไว้ว่าเลเวทานจะมารับเครื่องปฏิกรณ์แห่งหายนะในอีกสองวันถัดจากนี้ และจะชำระเงินเป็นจำนวน หนึ่งแสน ดอลลาร์ให้กับฮาวเวิร์ด สตาร์ค พอได้ยินดังนั้นดูลี่กับทอมสันก็ดีใจทันทีครับ เพราะข้อความนี้จะเป็นหลักฐานอย่างดีว่าฮาวเวิร์ดได้แอบขายอาวุธให้กับพวกรัสเซียจริงๆ ดูลี่เลยสั่งให้ทอมสันกับลูกน้องอีกสองคนเดินทางไปเบลารุสเพื่อจับกุมตัวฮาวเวิร์ดทันที ตัวเพกกี้เองก็อยากจะพิสูจน์ความสามารถของเธอให้คนในหน่วยเห็น เธอเลยอาสาขอร่วมทีมในภารกิจครั้งนี้ด้วย แต่ดูรี่กลับไม่ยอมครับ เขาคิดว่ามันอันตรายเกินไปสำหรับผู้หญิง และหากมีเหตุให้ต้องปะทะกับคนร้าย เพกกี้ก็อาจจะกลายเป็นตัวถ่วงของทีมก็ได้ จากนั้นดูรี่ก็ได้ยื่นคำขาดว่าทอมสันกับเจ้าหน้าที่อีกสองคนจะร่วมมือกับทีมฝั่งยุโรปที่มีความชำนาญในพื้นที่แถบนั้นลอบเข้าไปยังจุดซื้อขายในประเทศเบลารุส เพกกี้เลยแย้งขึ้นมาว่าไม่มีใครชำนาญพื้นที่ในแถบนั้นเท่ากับหน่วย หนึ่งศูนย์เจ็ด ของเธออีกแล้ว ดูรี่กับทอมสันจึงได้ท้าเพกกี้ว่าถ้าได้คนในหน่วย หนึ่งศูนย์เจ็ด มาร่วมทีมด้วยจริงๆ พวกเขาจะยอมให้เพกกี้ร่วมทีมไปด้วยเลยครับ เพกกี้ก็เลยออกไปโทรศัพท์ ไม่กี่นาทีเธอก็กลับมาพร้อมกับแจ้งว่าเธอนัดแนะทหารคนหนึ่งจากหน่วย หนึ่งศูนย์เจ็ด ให้เรียบร้อยแล้ว ด้วยเหตุนี้เพกกี้จึงได้เข้าร่วมภารกิจด้วยครับ เจ้าหน้าที่ในทีมทุกคนเลยต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าและเตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็นที่ห้องเปลี่ยนเสื้อ แต่เพราะปกติแล้วไม่มีเจ้าหน้าที่หญิงคนไหนได้ออกไปปฏิบัติภารกิจ จึงทำให้ไม่มีห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าของผู้หญิงในหน่วยครับ เพกกี้เลยต้องใช้ห้องร่วมกับเจ้าหน้าที่ชายคนอื่น ตอนนั้นเองที่ซูซ่าเดินเอาข้อมูลเบื้องต้นของภารกิจในครั้งนี้มาให้ ทอมสันเลยแกล้งให้ซูซ่าเดินไปฝั่งที่เพกกี้กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ ทำให้ซูซ่าบังเอิญได้เห็นรอยแผลเป็นสองจุดเล็กๆที่ไหล่ของเพกกี้ครับ ซึ่งซูซ่าก็จำได้ว่าในรูปของผู้หญิงผมบลอนด์ที่ไนท์คลับเองก็มีแผลเป็นแบบเดียวกันนี้เช่นกัน หลังเดินทางมาถึงจุดนัดพบแล้ว ทีมของเพกกี้ก็ได้พบกับทีมสนับสนุนที่เธอนัดเอาไว้ นำทีมโดยดำดำดูแกน จูเนียร์จูนิเปอร์ พิงกี้พิงเกอร์ตัน แล้วก็แฮปปี้แซมโซเยอร์ครับ ซึ่งคนเหล่านี้ก็คือกองทหารหน่วยที่ หนึ่งศูนย์เจ็ด หรือหน่วย Howling Commando ที่กัปตันอเมริกาสร้างขึ้นมาเพื่อต่อกรกับไฮดราในช่วงสงครามโลกนั่นเอง หลังทักทายกันเสร็จ ดูแกนได้นำทีมไปยังเส้นทางที่ปลอดภัยในการลอบข้ามชายแดน ซึ่งพวกเขาต้องใช้เวลาหนึ่งวันเต็มๆในการเดินทาง ในคืนนั้นเองระหว่างที่กำลังพักผ่อนกันอยู่ สมาชิก หนึ่งศูนย์เจ็ด แต่ละคนก็ได้เล่าเรื่องที่ตัวเองเจอมาให้ทุกคนฟัง พอเล่าจบพวกเขาก็อยากจะฟังเรื่องราวของสมาชิกทีมเพ็กกี้บ้างครับ ซึ่งหวยก็ได้ไปตกที่ทอมสัน เพ็กกี้เลยถามเรื่องที่มาที่ไปของทอมสันที่ถูกเรียกว่าวีรบุรุษสงคราม แถมเขายังได้รับเหรียญนาวีครอสมาอีกด้วย ทอมสันเลยเล่าว่าตอนนั้นหน่วยของเขาอยู่ที่เกาะสุเกนประเทศญี่ปุ่น ไม่ได้มีภารกิจอะไรเป็นพิเศษให้ทำ แต่แล้ววันหนึ่งทอมสันก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาในตอนเช้ามืด เขาเห็นทหารญี่ปุ่นหกคนแอบย่องเข้ามาในค่ายทหาร หนึ่งในนั้นกำลังยืนคร่อมผู้บัญชาการของเขาที่กำลังหลับอยู่ เตรียมจะใช้มีดปาดคอ ทอมสันเลยจัดการยิงทั้งหกคนนั้นตายเรียบ ช่วยชีวิตผู้บัญชาการและเพื่อนทหารคนอื่นๆที่กำลังหลับอยู่ได้สำเร็จ นี่เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เขากลายเป็นวีรบุรุษสงคราม และได้รับเหรียญนาวีครอสครับ วันต่อมาในที่สุดพวกเขาก็เดินทางมาถึงสถานที่ซื้อขายตามที่รหัสลับได้แจ้งไว้ ซึ่งมันก็คือตึกของ Red Room Academy นั่นเองครับ เพ็กกี้เสนอให้แบ่งออกเป็นสองทีมทีมละสี่คนเพื่อที่จะได้สำรวจตึกได้อย่างทั่วถึงและปลอดภัย เมื่อเข้าไปด้านในแล้วเพ็กกี้ก็ได้พบกับห้องเรียนห้องหนึ่งที่มีเครื่องฉายสไลด์วางทิ้งเอาไว้ครับ พอเปิดดูก็พบกับข้อความลับฝังอยู่ด้านใน เป็นคำว่าปลูกฝัง ความกลัว แล้วตอนนั้นเองพวกเขาก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ก็เลยเดินตามเสียงไปดูครับ ปรากฏว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนั่งกอดเข่าร้องไห้อยู่ในห้องนอนที่มีกุญแจมือล็อกไว้ที่หัวเตียง ดูแกนก็เลยเข้าไปคุยด้วย โดยพยายามทำตัวเป็นมิตรเด็กจะได้ไม่กลัว แต่แล้วเด็กผู้หญิงคนนั้นกลับใช้มีดแทงเข้าที่อกของดูแกนครับ จากนั้นก็แย่งปืนของดูแกนไปแล้วใช้มันยิงใส่จูนิเปอร์ แล้วเด็กหญิงก็มุดตัวหลบหายเข้าไปในเส้นทางลับ ถึงจะโดนแทงแต่ว่าดูแกนก็ไม่ได้เป็นอะไรมากครับ เพราะว่าเสื้อเกราะสามารถป้องกันเอาไว้ได้ แต่จูนิเปอร์ที่ถูกยิงเสียชีวิตซะแล้วครับ ทางด้านหัวหน้าดูลี่ตอนนี้ก็กำลังตามหาความจริงของการรบที่ฟินาว และเขาก็ได้รู้ข้อมูลเพิ่มเติมจากเพื่อนคนหนึ่งของเขาที่เป็นคอลัมนิสต์ครับ เพื่อนคนนี้เล่าว่าฮาวเวิร์ดไปที่ฟินาวเพื่อเก็บกวาดการสังหารหมู่ แถมยังไปมีเรื่องชกต่อยกับนายพลคนหนึ่งด้วย หลังจากเหตุการณ์นั้นหนึ่งสัปดาห์นายพลคนนี้ก็ได้ลาออกจากกองทัพ ส่วนฮาวเวิร์ดก็เชิดเงินวิจัยหลักล้านและตัดความสัมพันธ์ทั้งหมดที่เคยมีให้กับกองทัพทิ้ง ซึ่งนายพลที่ฮาวเวิร์ดไปมีเรื่องด้วยก็คือนายพลที่เป็นคนเขียนรายงานการรบที่ฟินาวที่เพิ่งเสียชีวิตไปนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่ฟินาวก็ตาม มันจะต้องเป็นเรื่องที่ทำให้ฮาวเวิร์ดไม่พอใจกองทัพแบบสุดๆแน่ๆ ดูลี่เลยตัดสินใจไปหาจาวิส และบอกว่า เอส เอส อาร์ ไม่ได้อยากจะล่าแม่มด ดังนั้นถ้าฮาวเวิร์ดบริสุทธิ์ใจจริงๆ ก็ขอให้มาเล่าความจริงที่เกิดขึ้นให้เขาฟัง เขาจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์มันเป็นยังไงกันแน่ พอพูดจบดูลี่ก็ยื่นนามบัตรที่มีเบอร์โทรศัพท์ของเขาให้กับจาวิสครับ ตัดกลับมาที่ด้านของเพกกี้ พวกเขายังคงทำการสำรวจลึกเข้าไปในตัวอาคารเรื่อยๆ จนในที่สุดก็ได้พบกับนิโคลา วิศวกรที่มีปัญหาทางจิต และดรเอฟเชนโก นักบำบัดที่ช่วยรักษาให้นิโคลาอยู่ ทั้งคู่ถูกจับขังเอาไว้ในกรงครับ ดรเล่าว่าพวกเขาถูกบังคับให้สร้างอาวุธชนิดหนึ่งที่เลเวอาธานขโมยแบบแปลนมา ซึ่งเจ้าของแปลนที่เป็นคนคิดค้นอาวุธนี้ขึ้นมาก็คือฮาวเวิร์ดสตาร์กนั่นเอง ทอมสันเลยถามว่าสตาร์กมีส่วนรู้เห็นอะไรด้วยหรือเปล่า ด็อกเตอร์เลยบอกว่าเขาไม่เคยเห็นหรือว่าได้ยินเลเวอาธานพูดถึงฮาวเวิร์ดเลยครับ และถ้าฮาวเวิร์ดร่วมมือกับเลเวอาธานจริงๆ พวกเขาคงไม่ต้องมาโดนจับขังอยู่แบบนี้ แต่ตอนนั้นเองพวกทหารยามก็ตามมาเจอกับพวกเพกกี้ซะแล้วครับ เธอเลยตัดสินใจช่วยทั้งสองคนออกมาจากห้องขัง ระหว่างที่กำลังยิงต่อสู้กัน เจ้าหน้าที่ เอส เอส อาร์ คนหนึ่งถูกยิงเข้าที่หัวด้วยฝีมือของเด็กผู้หญิงคนเดิมที่ซ่อนอยู่ในช่องทางลับครับ พอเห็นแบบนั้นนิโคลาก็เกิดสติแตกขึ้นมา เขาจับแฮปปี้แซมเป็นตัวประกัน แล้วเจรจากับพวกทหารว่าเขาจะยอมส่งตัวเจ้าหน้าที่ เอส เอส อาร์ ทุกคนให้ และกับการยอมปล่อยให้เขาเป็นอิสระ ดรเอฟเชนโกพยายามกล่อมให้นิโคลาใจเย็นลงแต่ก็ไม่เป็นผลครับ เขาเลยตัดสินใจยิงนิโคลาทิ้งด้วยมือของตัวเอง การยิงต่อสู้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง แล้วตอนนี้กระสุนของพวกเพกกี้ก็เริ่มหมดแล้วครับ แถมทอมสันก็ดันเกิดกลัวขึ้นมาจนได้แต่นั่งตัวแข็งทำอะไรไม่ถูก โชคดีที่ดูแกนพังผนังเข้ามาช่วยไว้ได้ทันเวลาพอดี ทุกคนก็เลยมีช่องให้หนีออกไปด้านนอก ส่วนทอมสันที่ยังนั่งมึนอยู่ก็ได้เพกกี้เข้าไปช่วยเรียกสติและพาเขาหนีออกมาได้สำเร็จครับ หลังจากภารกิจสิ้นสุดลง เพกกี้ก็ได้ล่ำลาดูแกนและสมาชิกหน่วย หนึ่งศูนย์เจ็ด ที่เหลือ ส่วนดรเอฟเชนโกที่ตอนนี้ไม่มีที่ไปแล้ว ก็ได้ตัดสินใจกลับไปที่หน่วย เอส เอส อาร์ ด้วย เพราะเขาอยากจะให้ความร่วมมือในการตามจับตัวพวกเลเวทานครับ ขณะอยู่บนเครื่องบิน ทอมสันขอบคุณเพ็กกี้ที่ได้ช่วยชีวิตเขาไว้ ตอนนี้เขายอมรับในความสามารถของเพ็กกี้จากใจจริงแล้วครับ จากนั้นทอมสันก็ได้เปิดใจเล่าความจริงที่เกิดขึ้นในตอนที่เขาได้รับเหรียญนาวีครอสให้เพ็กกี้ฟัง จริงๆแล้วพวกทหารญี่ปุ่นที่แอบลอบเข้ามาในค่ายของเขาเป็นทหารที่มาเพื่อขอยอมแพ้ครับ ทอมสันที่ตื่นมาเห็นเกิดตกใจจนไม่สังเกตเห็นธงขาวที่พวกนั้นถือมา จึงได้พลั้งมือฆ่าทุกคนจนตายหมด พอมารู้ความจริงทีหลังเขาเลยตัดสินใจเอาธงขาวพวกนั้นไปฝังก่อนที่คนอื่นๆจะตื่นมาเห็นครับ หลังจากนั้นมาเขาก็ต้องทนใช้ชีวิตอยู่กับเรื่องโกหกที่สร้างขึ้น และรู้สึกเจ็บปวดทุกครั้งเวลาที่มีคนมาชมว่าเขาเป็นนายทหารที่กล้าหาญ ซึ่งเพ็กกี้ก็เข้าใจและไม่ได้ต่อว่าอะไรทอมสันครับ ตัดมาที่เดอะกริฟฟิธ ดอตตี้ได้แอบเข้ามาในห้องของเพ็กกี้โดยใช้กุญแจที่เธอขโมยมา เธอสำรวจดูทุกซอกทุกมุมว่าเพ็กกี้ซ่อนอะไรไว้ในห้องบ้าง จนไปเจอเข้ากับภาพถ่ายสิ่งประดิษฐ์ของฮาวเวิร์ดที่ถูกขโมยไป เธอเลยขโมยภาพภาพหนึ่งกลับไปด้วยครับ แต่ก่อนจะออกจากห้อง เธอได้นั่งลงที่โต๊ะเครื่องแป้งและทำทีเป็นว่าตัวเองคือเพ็กกี้ ตอนนั้นเองที่ดอตตี้สังเกตเห็นลิปสติกยาสลบของเพ็กกี้เข้าพอดี ก็เลยหยิบติดมือกลับไปด้วยอีกชิ้นหนึ่งครับ และหลังจากกลับไปถึงห้องตัวเองแล้ว ดอตตี้ก็ได้เข้านอนโดยที่เธอยังคงต้องใส่กุญแจมือล็อกตัวเองเอาไว้กับหัวเตียง เหมือนสมัยตอนที่เธอยังอยู่ที่เรดรูมครับ ด้านเพ็กกี้และทอมสันหลังจากกลับมาถึงหน่วยแล้ว พวกเขาก็ได้ไปรายงานผลของภารกิจให้ดูลี่ฟัง ทอมสันให้เครดิตกับเพ็กกี้ที่ทำให้ภารกิจในครั้งนี้สำเร็จไปได้ด้วยดี ถึงแม้จะต้องเสียเจ้าหน้าที่ เอส เอส อาร์ ไปหนึ่งคนก็ตาม ดูลี่เลยชมว่าเพ็กกี้ทำงานได้ดีมากครับ และได้เรียกให้ดอกเตอร์เอฟเชนโกมาคุยกับเขาเป็นคนต่อไป เมื่อถึงเวลาเลิกงาน ทอมสันออกปากชวนเพ็กกี้ให้ไปดื่มด้วยกันกับเขาและเจ้าหน้าที่คนอื่นๆ ซึ่งเพ็กกี้ก็ดีใจมากๆครับ ที่ในที่สุดเธอก็ถูกยอมรับว่าเป็นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งของ เอส เอส อาร์ สักที เธอก็เลยตอบรับคำชวนไป และได้ชวนซูซ่าให้ไปร่วมดื่มกับพวกเธอด้วย แต่ซูซ่ากลับปฏิเสธครับ เพราะในตอนนี้เขาเริ่มแน่ใจแล้วว่าผู้หญิงผมบลอนด์ในภาพถ่ายก็คือเพ็กกี้ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Agent Carter ซีซั่นที่หนึ่ง episode ที่ ห้า ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ
One, two, three, four.